แล้ววันนี้นะครับจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นทางผ่านจากจังหวัดกระบี่มายังจังหวัดตรังนะฮะเป็นเส้นทางที่อยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพาเด็กๆมาเที่ยวและก็มาแวะถ่ายรูปกับภาพ3มิติที่นี่ได้ครับที่นี่คือเขาไม้แก้วพิสดารครับนี่อย่างเช่นตรงนี้ครับวิวัฒนาการช้างพยูนฮะหรือจะเป็นโลมาตัวนี้นะฮะนี่บนหัวมีงาแต่ตัวเป็นโลมานะฮะ นี่ถ้าทุ่มเทถ่ายขนาดนี้แล้วเมียยังไม่โอเคนะถ้านายกลัวเมียนายออกจากแก๊งเราไปเลยไหม ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนอยู่ข้างล่างไง คือทุกคนเห็นไหมครับตอนแรกนะผมก็สงสัยว่าทำไมไอ้ช้างตัวใหญ่เนี่ยมันต้องมีช้างมินิอยู่ข้างล่างใช่ไหมแต่กี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วที่ก็บอกว่ามีคนเคยมาบนกับช้างตัวนี้แล้วถูกหวยใช่ป่ะแล้วเอาช้างตัวนี้มาวางอ่ะเขาบนเหมือนว่านี่แม่ช้างแล้วบนเอาลูกช้างมาให้อ่ะคุณลองคิดดูสิ นี่ เขาเรียกว่า Amazing เมืองไทย แต่ก่อนจะเข้าไปนะครับนี่เราต้องจ่ายค่าตั๋วนะครับ30 บาทแล้วก็ต้องใส่ถุงเท้านะครับถุงเท้าที่ใส่ไปนะครับถ้าไม่พามาเขามีขายด้วยครับ20 บาทครับ และก็ข้างในเริ่มต้นเข้าไปกับภาพวิวทิวทัศน์ของหลายๆแห่งนะครับของอำเภอสิเกาของเรานะครับข้างในก็จะเป็นภาพถ่ายให้เราเข้าไปถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ และมันมีหลายมุมเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่เป็นสัญลักษณ์หลักๆของจังหวัดตรังนะฮะ นี่เลยครับ ผมว่าถ้ามานะพาลูกๆมาเนี่ยมันจะเหมาะมากกับเด็กๆที่จะมาดูความอลังการตื่นตาตื่นใจกับภาพถ่าย3มิติที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นภาพวาดแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์เหมือนเราเข้าไปอยู่ใน ท้องทะเลเลยนี่ครับ คิดจินตนาการไปถึงตอนที่เราดำน้ำดูปะการังนะฮะแล้วก็จะไปเจอประมาณนี้ครับผม และเมื่อเราถัดเข้าไปอีกหน่อยนะครับนี่บรรยากาศเหมือนเรากำลังเข้าไปอยู่ในถ้ำมรกต Signature Amazing in Thailand อีกที่หนึ่งนะครับ พูดได้เลยว่าในอุโมงค์อันนี้นะฮะก็จะเหมือนเราได้ไปเล่นน้ำได้ไปดำน้ำดูสิ่ง ต่างๆนะครับใต้ท้องทะเลเยอะแยะเลย ว่าขนาดแค่เรามีกล้องอ่ะเราก็สั่งให้คุณทำอะไรก็ได้ เอาลุกขึ้นนั่ง นี่เอานอนใหม่นอนคว่ำ นอนคว่ำนอนคว่ำเอาทำหน้าดอก ทำหน้าดอก นี่ใช้อะไรก็ทำ นี่ใช้อะไรก็ทำครับอย่าไปถือสานะนี่14 15ทั้งนั้นครับ
ใช่เลยค่ะ เก่งค่ะ